มีครอบหัวละมันสลิงขาด มันสลิงขาดซื่อ
พิธียกช่อฟ้า เจดีย์กลางน้ำที่พิพิธภัณฑ์ หลวงปู่ทองอินทร์ กตปุญโญ หรือพระราชญาณมุนี วันนี้ก็มีอุปสรรคเล็กน้อยนะครับ ยอดฉัตรจะไปประดิษฐานที่ เจดีย์กลางน้ำ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ทองอินทร์ กตปุญโญนะครับ ก็ลวดสลิงได้ขาดหลุดลงมาที่เดิมนะครับ กำลังซ่อมครับ กำลังทำพิธีซ่อมอยู่นะครับ ยอดฉัตรเจดีย์ทองคำนะครับ ลวดสลิงขาดนะครับ กำลังจะถึงจุดที่หมายแล้วก็ ลวดสลิงได้ขาดหลุดลงมาที่เดิม โชคดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายนะครับ
โอ้ ดีเนาะ โชคดีเนาะ
ครับ สาธุ สาธุนะครับ โชคดีที่สุดนะครับ
ขาดเส้นหนึ่ง ดีเนาะ ดีเนาะ
สลิงขาดนะครับ ลวดสลิงขาด
ไหลลงมาพอดี
ครับ ลวดสลิง
ไหลลงมาพอดีเลย
กำลังจะถึงที่หมายแล้วนะครับ นี่ครับ นี่คือยอดเจดีย์กลางน้ำนะครับ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ทองอินทร์ กตปุญโญ ยอดฉัตรกำลังจะถึงที่แล้ว ลวดสลิงก็ขาดหลุดลงมานะครับ ตอนนี้กำลังซ่อมอยู่นะครับ กำลังทำพิธีอีกครั้งนะครับ โชคดีที่ไม่มีใครได้รับอันตราย
โอ้ คนเนี่ย
สาธุ สาธุนะครับ บุญกุศลหลวงปู่ ท่านหลวงปู่ก็อยู่นี่นะครับ อยู่กับพระเกจิอาจารย์หลายท่านหลายรูป
ยังไม่ผิดกัน
ไม่มีอะไรง่าย ไม่มีอะไรยาก